ไปพี่น้อง ได้เสือกมัดฟางนำพี่น้องมาอีกแล้ว ขอนำเพิ่นมา สิถักตาข่ายให้ถั่วฝักยาวขึ้นเนาะ ถักข้างถั่วไป ยาว ถักขึ้นไปสองข้าง เป็นอุโมงค์เลยครับ กาก็อยากมาเฮ็ด จักแม่นางดอกกาก็ได้ บรรยากาศยามมื้อเช้านาลุงพวนครับ โอ้ย เสียงนกเสียงกา มันเลี้ยงเพลงร้อง ม่วนซื่นโฮแซวเพิ่นนั่นล่ะ อ้าว บรรยากาศไร่นาสวนผสมครับพี่น้อง พี่น้อง เรียบร้อย ข้างบักถั่วแบบอุโมงค์นะครับ <laughs> เรียบร้อยครับพี่น้อง ไป เยี่ยมชมเบิ่งใกล้ๆ เยี่ยมชมดูใกล้ๆ รถปั่นนา บ้านเขาของนาพี่น้องข้างเคียงแหละครับ ไป ไปเบิ่ง อุ้ย ข้างบักถั่ว ตาข่ายอุโมงค์ ตาข่ายอลังการ งานสร้างว่าซั่นดอก <laughs> กำลังเท้าขึ้นครับ กำลังเท้าเครือขึ้นครับ อ่ะ ขึ้นไป ออกหมากออกผล ไวๆ หน้าผักบุ้ง ผักบุ้งแก้ว เดี๋ยวก็สิปลูกผือ ท่อเสื่อท่อสาดนะครับ ปลูกอ้อมไปพุ่นก่อน เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาดูถั่วฝักยาว ล็อตแรก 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 เก็บรอบที่สองครับเนี่ย เก็บเกี่ยวรอบที่สอง พุ่นนะ เออ ข้างนี่ก็บ่ธรรมดา แต่ก็โง่อยู่ดอกครับพี่น้อง <laughs> ไปตามมันแมคโครเขาเจ้าจกให้ มันโง่มาเงี้ยงไป เอ้า ไปจังซี่แหละครับพี่น้อง ไป